ขอหันขอหันขอหัน
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ว่าบ่ไหนพี่น้องเด้
บ่ต้องว่าซั่น
นักแสดงพร้อม กล้องพร้อมแสงพร้อมไฟมาโอเค
อ่า วันนี้เราจะมาซื้อของหรือว่าเฮ้ย
อยู่ที่ตลาดน้อยแล้วครับไป
หาว่าดิ บ้านด้วย
โซดามะนาวน้ำผึ้งเนาะ
คือมะนาวโซดา
น้ำผึ้งมะนาวโซดาเอาเงี้ยมึงวะ
เอา
มะนาวน้ำผึ้งโซดา
เอานมสดปีโป้
ไปเลย
ไปด้วยไปด้วยนะ ยังไง
นมสดปีโป้
เจ็ดสอง
เอ้กูก็ไม่เห็นอะไรเหี้ยเลย เนี่ยโซดาน้ำผึ้งมะนาวเอากูอยู่อ่ะ
เหตุผลที่มาตลาดน้อยนะครับเหตุผลที่มาตลาดน้อยมาฟุกยาบังนะ
มึงว่าเด้อ
ฟุกยาบังไง
คีโมนิติ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เห็นอยู่สินัวเด้อ
อ๋อ อ๋อนมสดปีโป้อย่างไร
น้ำสดอีโป้
มันส่งแก้วเลย
เขียนแล้ว
อ๋อ นี่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้เอา
การ สุรินทร์ผมเป็นคนสุรินทร์
เอาคือพี่ลี่ด้วยกู
นะ
มาที่ตลาดวันนี้เป็นไงบ้างครับ ผม อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ตลาดน้อยมมสนะครับ
โอ้คุณน่าอยู่เนี่ยที่ไหน อ๋อ
นี่นะครับ ฮะ ฮะ
เอาแค่นั้นกูดูหมูน้ำตก
อ่ะ
หมูน้ำตกพิเศษ
กูก็จะปิดหน้าเมื่อกี้
อ่ะอย่ามา กูว่าละ ตัวเล็กเนาะ
ว้าย ใกล้สุด
เลื่อนรถนี่
เอากูฟังรู้เรื่องวะ
ได้น้ำมาแล้วครับ
หมูน้ำตกพิเศษครับคนละครึ่งครับ
ได้มาแล้วครับผมโอ้มีเรื่องครับบิลลี่สั่งเตอสั่งเตอพนะสั่งเตอพนะ
บิลลี่เอามือ
เออ
มึงสั่งเตอวะ
มะนาว
ผม
โซดามะนาวน้ำผึ้ง
มึงสั่งเตอมึงสั่งเตอ
เฮ้ย
อย่าปาก
เห็นแล้วสิกูอ่ะ
นี่
เอามือเอาด้วย
อะไรอยู่วะ นี่บิลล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 ี่ ขอหันขอหันขอหัน
ฮะ
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ว่าบ่ไหนพี่น้องเด้
บ่ต้องว่าซั่น
คนนี้มากอดผมนะครับ
เดี๋ยว
ตั้งกล้องไว้ดิเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ยัง
และไอแสดงนำหน่อยเห็นปะ เห็นคนมีสามคนนี่แหละก็มีสามคนนี่แหละ
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาเลยเพี้ยนจัดบรรเลง
ถามในอัน MV มันก็ตอนแรกก็ไปก็มาบ่เมื่อยบ่
Run. เออบ่เมื่อยอ๋อทุ่มเท
เอาหัวมันจะมองนั้นแหละเอ้าบ่ได้หัวมองไหนแล้วหัวจะมองอันตอนตูนซาซากับบางอย่างลึกกับตูนลงไป
เอา แล้วก็กินหมดแล้วนะครับผม หมด หมดหมดหมด
หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
หมด พูดแล้ว หมด เอาไปคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ละ
เอา